เบนอยู่ไหน เล่าเบน สองลังอะนะ
ครับเอาละครับก็ พ่อแม่เจ้าสาว นะครับสองท่านนะฮะ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทุกท่านก็ได้นำแก้วแหวนเงินทองนะครับเอ่อเป็นจำนวนเรียกว่า หามูลค่าไม่ได้ก็คือเยอะนะครับพูดง่ายๆว่านำมามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวนะครับในวันนี้ฉะนั้นก็เรียนถามคุณพ่อคุณแม่ เจ้าสาวนะครับว่าวันนี้เรียกเงินสินสอดทองมั่นเท่าไหร่มีอะไรบ้างนะครับมากน้อยไม่สำคัญแต่ขอทราบอย่างเดียวว่า เรียกเงินเท่าไหร่ คุณแม่เรียกสินสอดเท่าไหร่ครับ สองแสนแล้วก็อื่นมีอะไรอีกไหม บอกให้ครบนะไม่ครบไม่ให้นะ ฮะ แหวนเพชรหนึ่งวงทองสิบบาทนะทองสิบบาทใช่ไหมอ๋อ จะต่อรองหน่อยพอถึงแล้วต่อรองไม่ได้นะเพราะว่ามาถึงบ้านแล้ว ครับก็ เราเอาแย่กันนะครับเงินสองแสนนะทองแหวนทอง ทองสิบบาทแหวนเพชรหนึ่งวงนะครับ ขยับเข้ามาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาเดี๋ยวจะได้ เติมเงินเติมสินสอด แป้งแป้งมีป่ะ ไม่ต้องแป้งเอาถั่วโรยถั่วโรยงาอย่างเดียวแป้ง เนี่ยแป้ง
แล้วเพนเล่าอยู่ไหน บอกเล่าเล่าเล่าอะไร
พอเขามีเข้าพอเขามีเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยว มันไม่ครบนะอย่ายุ่ง
ไหนบอก บอกเลยบอกเลยบอกเลย
สอง
อ้าว สรุปคือเอานี้ลงใช่ไหม ว่างง
ตกตาได้ยังไงโล
เอามาเก็บ
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ นะ สักพันก็ได้นะดูดิ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ตรงกลางไม่ต้องมีช่องโหว่ครับปิดให้หมด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดให้หมด แบงค์ใหม่ๆนี่มันติดมือจริงๆ
มืออย่าสั่นนะครับ
ไปดูรีสอร์ท
อ่า
สวัสดีชาวกรุงเทพ ชาวสมุทรสาคร แล้วก็ ชาวราชบุรี สวนผึ้งนะครับ มาถึงออกจากนู่นตีสี่ ห้าสิบห้านาที
มึงว่าใครวะ
แล้วก็วิ่งกันมาเรื่อยๆ พอถึงบ้านงาน หมายกำหนดการเจ็ดนาฬิกา สี่สิบเก้านาที นะก็ช่วงนี้หลายๆท่านพ่อแม่พี่น้องน้องๆพี่ป้าน้าอาหลายท่านนั่ง ในร่มกันเรียบร้อย นั่งกันเรียบร้อย ก็จะมีประชาสัมพันธ์บอกว่าถ้าหิว ถ้าหิวนะ ถ้าไม่หิวไม่เป็นไรเรามีขนมจีน ที่นี่เรียกอะไรคะ
แกะอาทีนี้
ฮะข้าวปุ้น ที่นี่เรียกอะไรคะ จีนเหมือนกันขนมจีน เรียกขนมจีนเหมือนกัน ลุกลุกมาตักได้นะครับเขาเรียกอะไรภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไรบุฟเฟ่บุฟเฟ่อะไรเหรอใช่ไหม ยืดยาดอ๋อเอออ่ะ ท่านใดหิวข้าวเช้าเรามีขนมจีนยืดยาดเออไม่ใช่ บ้านขนมจีนเหมือนกัน เออขนมจีนเหมือนกันแล้วที่บ้านเรียกอะไร ขนมจีน จะถามก็ทำไม ก็เรียกขนมจีนเหมือนกัน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อ่ะก็มีหลายท่านนะครับหิวเลยครับ
เรียบร้อย นะฮะนะไม่มีแล้วนะเดี๋ยว
แล้วคนเดียวทำไมเอาสามชามนะคะ
เอาเข้ามา โปรยถั่วโปรยงาโปรยข้าวตอกดอกไม้หน่อย
อ๋อยังไม่อ๋ออ๋อ
มามาเชิญพ่อมา
เออลุกไปเลยลุกไปเลย
เดี๋ยว นี่อันนี้เอา
อ๋อนั่งดีเหรอ
เอาในนู้นในนู้นเอานี้เอานี้หยิบ
เฮ้ยทำไมเหมือนคนข้างบ้านเรา
โยมเก็บ
พูดไป เอาครับ
เดี๋ยวก็จะสวมแล้วไม่
งั้นก็พูดแป๊บเดียวนะลุกมาหมดเลย
ไม่วางแล้ว อ่ะนี่นะ
ขนมจีนจะพอไหมคะ
ทีนี้มีมีป่ะ
ขนมจีนพอไหมคะ เอาแถวอ้อมน้อยทานดุนะคะ ไม่มีหมดอ่า โอเคเราเป็นที่รู้กันว่าไม่มีหมด
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวพนมมือไว้เอาพ่อแม่โปรยพระดอกดอกไม้
โชคดีครับตอนนี้ขนมจีนเราหมดไม่มี
นะ ดอก เงินทองจะเพิ่มเติมอะไรก็เชิญ
ไม่มีหมดนะเราย้อนหน่อยนะหมดไม่มี เอาลุกเลยเลยนะครับทานใครที่ทาน
ได้ได้ได้ เราถ่ายรูปมองไม่เห็น
ทานข้าวเช้าเช้า
เดี๋ยวขอขออนุญาตพ่อกับแม่อยู่ตรงนู้นได้ไหม
นะครับทานข้าวเช้าเช้าแล้วกระเพาะเรียกร้องอยู่
เจ้าสาวมาอยู่นี้เพราะว่าเขาถ่ายรูปมองไม่เห็น
เดี๋ยว ทางโต๊ะจีนเราประมาณสิบโมงนะครับสิบนาฬิกาถึงจะออกตอนนี้เราพร้อมด้วยขนมจีนไปก่อน
ตามมาตามมา
อ๋อยังไม่หมดมาอีกหนึ่งเข่งไอ้ที่เหลือไว้ในครัวอีกแปดเข่งนะครับแต่น้ำยาไม่เหลือแล้ว
พ่อกับแม่เดี๋ยวไม่เป็นไรพอยพอยก่อนนั่งก่อน
น้ำยาทำท่าจะหมดเอาเป็นว่าถ้าน้ำยามันจะหมดลุกมาก่อนนะครับ
พนมมือไว้ บ่าวสาว
ลุกมาเอาซะก่อน
เอามา อายุทำไม
อย่าไปนั่งยื้อ
ปู่ย่าตายายเชิญครับเชิญเชิญ
ว่าเดี๋ยวขนมจีนหมดแล้วบ่นอีกแล้ว
เชิญเชิญเชิญ เอาแล้วพอแล้วฮะ
คนไทยเขาขี้บ่นอย่างนี้แหละ
หลายหลายท่านรวมกัน
นะตอนตอนตอนหิวไม่ลุกขึ้นมานะครับ
พอพอยัง เอาเอา พอขยับ
ก็ขอกราบเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรับประทานขนมจีนไปก่อน
ขอขออนุญาตนะขยับเข้ามานิดนึงครับขยับเข้ามานิดนึง
เมื่อสักครู่ไปถ่ายรูปมีสตังค์เขาเรียกสตังค์แบงค์ร้อยแบงค์พัน
อ่าใช่ทางนั้นแล้วถูกแล้ว ครับ
สองแสนนี่มันเยอะขนาดไหนไม่ทราบเดี๋ยวต้องดูดูที่ที่ภาพนะครับ สองแสนเชียว อ่าแล้วก็ทองอีกสิบบาทนะครับอืม
เชิญท่านสส
ได้ครับ
บุญชูครับ
ป๋าป๋า ป๋าได้ยินไหมเอ่ยอยู่ไหน
ญาติญาติไปเติมเงินนะครับเพิ่มเติมสินสอดให้กับลูกหลานเชิญด้านใน นะครับ เชิญครับสสเชิญนะครับ
ขนมจีน โต๊ะนี้ไม่มีน้ำยาครับ
ไอ้ประกาศเรียกสส
ไม่เอามี
ยัง
มาให้หน่อยดิสส
เอายังเดี๋ยวยัง อย่าเพิ่งไปไหนที่เออ ขยับที่ยกยกขึ้นมายก
ไม่เรียกไม่เรียกสสเขามาให้หน่อย
เรียกแล้ว
เอาเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับท่านใดถ้าจะเดินขนมจีนตามโต๊ะต่างๆก็ก็ได้นะครับ
ไม่รู้ก็ต้องไหว้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ หรือจะลุกไปตักเองก็ได้นะครับเอาจะว่าเรามาจากอ้อมน้อยเรามาจากกรุงเทพเรามาทานขนมจีนให้หมดบ้านไปเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วรับไหว้นะ หยุดหยุด
ครับผม
เรียกเรียกสส
ครับกำลังกำลังทานอยู่ครับ
อ๋อ
ยังไม่ทานน้ำเลยครับ
เข้ามาเจิม สินสอดให้ หลานหน่อยครับท่านสสบุญชู
เอาเอาไม้ไหมครับ
ครับก็สินสอดก็จะได้งอกได้เงยนะครับจากสองแสนก็จะเป็นสองล้านสี่ล้านหกล้านอะไร
ถูกหวย เอาไปซื้อหวย เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าป๋าใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวขอรูปด้วยครับไม่ต้องรีบขนมจีนไม่มีใครเอา เอาครับเอาครับสวยโอ้โห
มานี้มานี้ เออเออด้านด้านหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห
อืมถ่ายหลายที่ดิ กันเสีย
ครับครับโอเคโอเคโอเค ให้พรด้วยป๋าให้พรด้วย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรดน้ำให้พรที่หลัง อ๋อร่ำรวยร่ำรวย
ได้ยัง เรียบร้อยยัง มีใครอีกมีมีใครอีก
อันนี้มันเลย
วันนี้ วันนี้รวยอย่างเดียว ครับมีมีใครอีกไหมครับที่จะเพิ่มเติม
ถามถามทางแม่เนี่ยเขาเรียกใครมั้ง
ย่า พ่อแม่เจ้าสาวเรียกใคร ฮะ อ๋อเขาจะรอรับไหว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาพี่คุณเชิญ เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็จะเป็นพิธีรับไหว้รับไหว้เสร็จแล้วก็หลังน้ำพระพุทธมนต์นะฮะครับ
กี่โมงถามเขาก่อนแล้วว่ากี่โมง
เนี่ยต่อเนื่องเลย
เริ่มเลย
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่มีวันนี้เริ่มดี มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม เอามา ไม่เขาจะรอรับไหว้
นะครับขนมจีนเรา อร่อย
ญาติเยอะ
แล้วบอกว่า
ย่าย่ายาย
อร่อยไม่เท่าไหร่ แต่น้ำขนมจีนที่อร่อยมาก
ปล่อยสินสอดทองมั่นไอ้นั่นหน่อยปล่อยไอ้เขาตอกดอกไม้หน่อยเงินทองไม่เจอไม่เป็นไรไม่ต้องเพิ่มเติมไม่เป็นไร
เป็น
สิริมงคลให้หน่อย
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่น้ำขนมจีนเป็นอร่อย นะครับทานแล้ว
กลับไปขายของท่านนะ
อร่อย
มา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 
รอจ้องเลยเนี่ยรับไหวแต่ปุ๊บไป
กูก็สามงาน
ตายนะ
สามงาน
อาหารเช้าไว้ทาน
เชิญเลยครับ
จ้า
เป็นสิริมงคลให้หลานหน่อย
แต่เช้ากินขนมหวานใช่ไหมเราก็ไม่ได้ทานดู
โอ้แล้วเหรอ
ขอเชิญค่ะขอเชิญค่ะเจ้าหมายทานขนมจีนหรือยัง
เชิญเลยครับ
อ๋อ
คุณหมอพี่ลงเชิญนะครับ
เอาเลยเชิญเชิญเชิญ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้ น้องๆและหลานได้
อืมวันนี้วันดี
รวย ครับตอนนั้นนะครับ ครับแค่นั้นแหละครับพอได้นะ
จุ๊บไปเข้ามา
เราจะมีแค่นี้
อาจารย์
เจิมเจิม
อาจารย์เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเป็นสิริมงคลให้หลานหน่อยอาจารย์
ใช่ครับ
ขอให้ลุงลุงลุงแบบไม่ต้องหยุดเลยนะอาจารย์นะ
สาธุขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองจงประสบสิ่งที่ดีผลมีความสุขความสำราญอายุยืนนานวรผ่องใส ประกอบด้วยกำลังกายกำลังปัญญาและกำลังความคิดที่มีจิตปรารถนาสิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นจงสำเร็จดังมโนรสทุกประการเทอญ
สาธุ
ธุ
เลยแล้ว ต่อเลย แม่แบก
อันนี้ของใคร
ป้า
หันหน้าเขาหา ไม่ใช่ อ่ะอันนั้น นี่ของเจ้าสาวอ้าวสวมให้เจ้าสาว ขอทานลูกพี่ ไอ้ลูกพี่ อ่ะสวม เดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพผมเกะกะหน่อยนะ บอกแล้วกัน สวมสวมสวม ฮะไม่ใช่เดี๋ยวสวมลูกสวม มีมีให้อะไรให้เจ้าสาวหมดใช่ป่ะสวมสวม
จับมือค้างก่อนให้เขาถ่ายรูปก่อนจับมือค้างแป๊บนึง
ได้ครับ
เออ
อะไรที่มอบให้เจ้าสาว
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างครับถือไว้ก่อน
คุณมาซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อยครับ
อ่าเขามี
เอาแต่มือเฉยๆนะมือสวย
อ่ะมีอะไรนี่ ใช่ไหมให้ให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวใช่ไหมที่ยังมีได้เขาบ้างนะ
แล้วของอันนั้นเม็ดนั้นให้น้องนะให้พี่เขานะ
นี่
สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวดูนะว่าเอามาครบเปล่าไม่ใช่ มันเยอะไงดูก่อนว่าครบไหม เดี๋ยวเรามาไม่ครบ
ค้างไว้ค้างไว้ครับมองกล้องด้วยครับ
หัวหัวมันมา
จะตามมองกล้องด้วย
เออ
กำลังจะค้นหาทองสักหน่อย หมก มีใส่ของให้เจ้าสาวรู้สึกว่าทีนี้จะเป็นของเจ้าสาวทั้งนั้นแหละบีบให้หมดให้บีบขอให้แน่นๆเออเดี๋ยวเดินไปเดินมา ฮะ ได้แค่นี้แหละ ได้แหวนวงก็ดีแล้ว
มามันมา
เจ้าสาวน่าจะแบ่งให้
ที่ที่นิ้วของผม
อะไร
ที่นิ้วผมเนี่ยนะที่นิ้วย่อของผม
ใส่ใส่
กลัวเขาไม่รู้บอกไว้ก่อน โอ้ภาพนี้ต้องขยาย
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมหมดยังอะหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ
เอาแล้วแม่เจ้าสาวมาแม่เจ้าสาวมาเร็ว
แบกเงินแบกทองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
แม่เจ้าสาวเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ รอครับ
เอาเอา
เตรียม ของ
ใส่
แม่เจ้า
รับไหว้
คล้องข้างล่างขึ้นมาที่ลูก
สาวมา
คล้องข้างล่างขึ้นมาเออแล้วก็ใส่ข้างบนนั้นเดี๋ยวมันจะได้เห็น เออ
ให้แม่มาแบกนะ
เอาแม่แม่มาแบกนะแม่มาแบกหน่อย
มาแบกนะแม่นะ
แม่ต้องแบกให้หลังโกงเลยนะ
ที่ที่นี้สวมมาบอก
เดินไปสักกุฏิก็ไม่แบกเขา
แบกแล้วเดี๋ยวให้ กลับไปให้คุณให้ลูกหลานนะให้ลูกนะ
ใส่ให้หมดส่วนเดี๋ยวครับ นั่งนั่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนั่นก่อนเดี๋ยวก่อนทำพิธีนั่น
บีบขอให้แน่นนะ
โอ้ใจคอจะให้หมดเลยเลย